สวัสดีครับ สวัสดีชาว REELS ชาว Facebook ทุกท่านนะครับ วันนี้ พบกับดรเคนไรเดอร์อีกเช่นเคยนะครับ มีเรื่องเกี่ยวกับ SWIFT Code ของแต่ละธนาคารมาฝากนะครับ พอดีมันมีช่องทางเครื่องมือมันโชว์ขึ้นว่าให้สร้างรายได้นะครับ จะต้อง ระบุ SWIFT Code ของธนาคารเข้าไปนะครับ ผมก็ค้นจาก Google นะครับ จากเว็บไซต์ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับ SWIFT Code ของแต่ละธนาคารในประเทศไทยมาฝาก จำนวนเนี่ยนะครับ 13 ธนาคารครับ เท่าที่หาได้นะครับ เดี๋ยวจะ ส่งนะครับส่งรูปภาพให้ทุกท่านดูนะครับ เพื่อเป็นการหารายได้เสริมนะครับ บางคนอาจจะเป็น รายได้หลักก็ได้นะครับ หลายๆคน มาถูกทางนะครับ ค้นพบตัวตน ก็มีรายได้เยอะนะครับ จากที่ดูนะครับ ส่วนตัวผมนั้นกำลังเริ่มทำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กำลังใจกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ มาดูความหมายก่อนนะครับ SWIFT Code คืออะไร SWIFT Code ก็คือ รหัสที่กำหนดขึ้น สำหรับใช้ในการระบุธนาคารและสาขาของธนาคาร มีการใช้มากกว่า 8,000 นะครับธนาคารทั่วโลกนะครับ มีการ ยอมรับจากธนาคารทั่วโลกนะครับ ได้มาตรฐาน ISO นะครับ ธนาคารที่ผมมาฝากทุกท่านนะครับ ก็จะมี ธนาคาร กรุงเทพนะครับ กรุงศรีอยุธยา เกียรตินาคินภัทรซึ่งเป็นชื่อใหม่นะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารออมสิน ธนาคาร Standard Chartered ธนาคาร UOB ธนาคารทหารไทย ธนชาต อันนี้ก็ รวมกันนะครับชื่อใหม่ ธนาคาร CIMB ไทย ธนาคาร Citibank Thailand นะครับ รวมแล้ว 13 ธนาคาร เดี๋ยวผมจะนำข้อมูล ไว้ช่วงท้ายนะครับ ชื่อธนาคารไทยอังกฤษแล้วก็ รหัสก็คือ SWIFT Code นั่นเองนะครับ วันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ขอให้ร่ำให้รวยครับ สวัสดีครับ